ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ก็กลับสวัสดีปีใหม่กันทุกท่านนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันทุกท่านเลยนะครับนะ เอาละนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยไพ่พระศิวะมหาเทพ ซึ่งเป็นไพ่ที่ผมจัดทำเองผลิตเองนะครับนะก็ท่านใดที่มีความรู้เรื่องวิชาโหราศาสตร์ก็สามารถใช้ไพ่ผมได้เลยนะครับไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแค่วางไพ่นะเรียนรู้วางไพ่นิดหน่อยก็สามารถนะครับใช้วิชานะครับไพ่พระศิวะได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่มีเลยก็อาจจะต้องมาเข้าคอร์สนิดหนึ่งนะครับนะอ่ะนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ผมจะวางแบบตีไวเนาะนะครับนะเป็นการวางแบบตีไวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับนะจะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับหลักสูตรนะครับโครงการโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยก็สามารถเรียนได้มาเรียนกับอาจารย์ของผมอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้ที่ปลุกปั้นนะครับคณาจารย์หลายๆท่านมาประสบการณ์เกือบยี่สิบปีนะครับอันนี้ยินดีกับทุกท่านมากเลยนะครับที่จะมีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์วิทูลนี่ถือว่านะครับยากมากเลยนะครับก็ถือว่าคอร์สนี้นะครับเป็นของฝันนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีความรู้เกี่ยวเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเข้ามาเรียนได้เลยนะครับการันตีเลยนะครับว่าเก่งจริงๆเนี่ยอาจารย์ของผมนะครับแล้วก็สอนกับอาจารย์อ้อยด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะหลักสูตรก็คือหกเดือนนะนะครับเรียนเดือนละ หนึ่งพัน เรียนทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับเริ่มวันที่เสาร์นะครับที่สี่มกรานะครับปีหกแปดนะครับนะก็มีทั้งเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้เลยนะครับแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังเท่านั้นเองนะคนสนใจนะครับก็แอดไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็หรือไม่ก็โทรติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะก็นะครับหวังว่าทุกๆท่านนะครับนะจะได้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ของผมเองนะนะดูกันชาวราศีพิจิกตัวตนเราเป็นยังไงบ้างนะ ตัวตนนะครับ ได้ห้าศูนย์ การเงินล่ะเป็นไงบ้าง โหการเงินนี่ได้ดาวศุกร์เลยนะ โหหน้ายิ้มเลยอะ การเงินดีนะ นะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไงอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ ได้ไหม นะครับ แล้วก็เพื่อนฝูงสังคมเป็นไงเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงสังคมคนสนิทนะพึ่งพาอาศัยได้ไหมนะคิดยังไงกับเรานะครับ นะญาติล่ะพี่น้องล่ะโอ้ได้คู่ธาตุนะ ได้คู่ธาตุเลยได้คู่ธาตุไฟเลยนะ แล้วก็ลูกหลานบุตรหลานเป็นไง อ่าลูกหลานบุตรหลานเป็นไงนะผู้ใต้บังคับบัญชา นะ คู่ครองล่ะแฟนล่ะแฟนล่ะ แฟนล่ะโอเคไหมแฟนนะ แล้วก็ ปัญหาอุปสรรคล่ะ มีอะไรที่ต้องระมัดระวังมั่งปัญหาอุปสรรคศัตรูนะ สิ่งที่โรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่กังวลเป็นไงนะ การงานล่ะการงานการงานเป็นไงมั่งนะครับ การงานได้สามสองนะครับอ่า นะครับโชคลาภล่ะจะเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกไหม นะจะได้กับเขาไหม อ่า สิ่งที่ต้องระมัดระวังล่ะนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไร นะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะ ชาวราศีพิจิกนะครับก็ต้องบอกว่าตัวของคุณเองเนี่ยได้ ได้ ดาวห้าสิบเนาะนะครับซึ่งดาวห้าสิบเนี่ยเป็นเรือนที่ดีสำหรับคุณ นะครับเป็นเรือนการเงินของคุณ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณแสดงว่านะครับมันเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองเนี่ยเนื้อหอมนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรยังไงเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆมีศักยภาพนะครับจะพูดจะทำหรือจะคิดอะไรเนี่ยคนมักจะให้ความเคารพนับถือนะคุณทำอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณมีความมั่นใจค่อนข้างจะสูงนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีหัวดีนะครับพลิกแพลงทำนู่นทำนี่ได้ดีนะก็ยินดีนะครับกับชาวราศีพิจิกด้วยนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณค่อนข้างจะโดดเด่น นะครับมีทักษะในการหาเงินหาทองหารายได้ที่ดีนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะอ่ะนะครับต่อไปเรือนการเงินเนาะนะครับ ดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะนะครับดาวการเงินคุณเนี่ยจะโดดเด่นมากเลยนะครับที่เกิดจากคู่สัญญาต่างๆนะคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับคู่ครองนะครับการเงินจะได้จากคู่สัญญาได้จากคู่ครองการเงินได้จากการซื้อมาขายไปนะครับจะโดดเด่นนะครับกับคนที่ทำธุรกิจอะไรที่มันได้รับผลประโยชน์หรือเอื้อประโยชน์ต่อการแลกเปลี่ยนกันไปกันมานะคุณจะทำได้ดีมากแล้วดาวพระศุกร์องค์เดียวเนี่ยเขาเรียกเป็นแม่ธาตุเลยให้ผล สามถึงห้า เท่าเลยนะ ให้ผลแบบเต็ม เต็มคาราเบลเลยนะแสดงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตนะครับนะใบหน้าก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมสวยงามกันเชียวนะครับเนี่ยรับเงินแทบไม่หวัดไม่ไหวเห็นไหมครับมือรับ นะครับเงินทองนะก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับชาวราศีพิจิกการเงินคุณนี่นะครับในช่วงของเดือนนี้นี่ดีเด่นปังกันเลยทีเดียวนะอ่ะเพื่อนฝูงล่ะ นะครับเพื่อนฝูงเนี่ยก็ถือว่าคอยช่วยเหลือดีนะ นะครับนะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาว คู่สัญญาเรานะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวสุภะเลยนะเป็นดาวสุภะเลยนะครับคุณเองเนี่ยจะมีเพื่อนฝูงจะมีสังคมจะมีมิตรนะครับนะที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับคอยช่วยเหลือคุณในลักษณะต่างๆเนาะมีอะไรคุณก็สามารถจะปรึกษานะครับพี่น้องท้องเดียวกันเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรอะไรก็สุดแท้แต่เนาะคุณจะได้รับผลดีจากสังคมในลักษณะต่างๆเนาะเราดูจากไพ่ฮะกอดกันกลมเลยเห็นไหม ใช่ไหมกอดกันกลมเลยมีความสุขแบบสุดๆอะนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับนะที่จะมีมิตรสหายต่างๆคอยผลักดันสนับสนุนในสิ่งที่คุณนะครับอยากจะให้เขาช่วยเหลือในลักษณะต่างๆเนาะอันนี้ดีด้วยนะครับญาติพี่น้องนะครับก็จะช่วยเรื่องการงานคุณได้ดีนะอันนี้ได้คู่ธาตุ ได้คู่ธาตุไฟนะครับนะคู่ธาตุไฟเนี่ยให้ผล แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะทำงานเนี่ยนะแล้วมีชื่อเสียงนะครับโดดเด่นญาติพี่น้องวงศาคณาญาติเนี่ยช่วยเหลือหรือผลักดันนะครับหรือคนในที่ทำงานหรือคนในองค์กรบริษัทคุณเนี่ยนะครับผลักดันพร้อมจะดันคุณเนี่ยให้เป็นระดับหัวหน้านะครับหรือทำให้คุณเองเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงนะหัวหน้าก็มีเกณฑ์ที่จะผลักดันเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะพอได้คู่ตรงเนี้ยมันกลายเป็นคู่ธาตุไฟ นะเลยส่งผลให้คุณเนี่ย ประสบผลสำเร็จนะครับนะจากองค์กรบริษัทคอยผลักดันสนับสนุนญาติญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่วงศาคณาญาติคอยช่วยให้คุณก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับนะ แฟนเป็นไงคู่ครองนะเรามาดูนะได้หกสามโหรักกันเกลียวเลยหกสามเห็นไหม นะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองอยู่แล้วดาวเสาร์ก็คือตัวคุณอยู่แล้วดาวสามเนี่ยคือตัวตนคุณอยู่แล้วเมื่อหกสามเป็นคู่มิตรนะครับคู่มิตรเนี่ยให้ผลนะครับ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนั่นก็หมายความว่านะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขค่อนข้างจะมากเลยนะแค่คุณเนี่ยเรียนรู้สิ่งที่แฟนเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับเราเนี่ยคบกันเราจะรู้นะครับให้เราแค่ใส่ใจนิดหน่อยนะเขาจะรักเรามากเลยเพราะว่า ตัวตนเราคือดาวอังคารแต่ดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนในราศีเมษที่แปลว่าอริ นะฮะอริก็แปลว่าการ take care ดูแลใส่ใจใส่ใจคู่ใส่ใจแฟนนะเอาใจใส่แฟนนะฮะจะเป็นช่วงที่มีโรแมนความโรแมนติกเกิดขึ้นนะและจะได้รับการช่วยเหลือผลักดันจากคู่ครองคู่ค้านะครับคู่สัญญาในลักษณะต่างๆก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ happy happy มากๆนะครับเรื่องของความรักนะครับคนโสดคุณก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้นะครับคนแนะนำนะครับไม่ว่าจะใครก็สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะครับญาติพี่น้องวงศาคณาญาติอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะแนะนำให้เจอคู่เจอคนที่ดีนะก็ยินดีด้วยนะลูกหลานบุตรหลานเนี่ยนะฮะได้สองเจ็ดนะครับพอได้สองเจ็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับด้วยด้วยความที่คู่นี้เขาเป็นคู่ระทมทุกข์นะครับหรือว่าเป็นคู่ที่ เขาเรียกว่าอ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับนั่นก็หมายความว่าเกี่ยวเรื่องของลูกน้องคุณจะให้เขาช่วยหรือจะทำอะไรเนี่ยนะก็ต้องขอความสมัครใจเขานิดนึงนะครับมันจะได้แบบทำงานกันได้แบบเต็มที่นะครับแต่เอาละด้วยความที่ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวสุภะเนี่ยอันเนี้ยเขามีความตั้งใจในการทำงานอยู่แล้วล่ะเขาช่วยคุณเต็มที่แหละนะครับเพียงแค่ว่าด้วยดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริไอ้โทษทีเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะก็แปลว่า ให้ตายใจหน่อยเออให้ความสนิทหน่อยให้อะไรหน่อยนะคือเรารู้แหละมันเป็นหน้าที่การงานเขาที่ต้องทำแต่เราอาจจะต้องมีจิตวิทยาในการสื่อสารนิดนึงว่าเออหนูช่วยทำอย่างงุ้นให้หน่อยอย่างเงี้ยพูดจาให้เพราะอะไรประมาณนี้เพราะบางทีเออเขาอาจจะน้อยใจได้ง่ายนะครับเพราะว่าไพ่สองเจ็ดเนี่ยเป็นไพ่ที่นะครับค่อนข้างที่จะต้องมี มีความใส่ใจกันนิดนึงนะครับเพราะถ้าเกิดเราเอาตามกฎระเบียบเลยแบบจ๋าๆเลยเนี่ยบางทีงานอาจจะออกมาไม่ดีนะแต่ถามว่าช่วยไหมเขาก็ช่วยนะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคนอุปถัมภ์นะครับค้ำจุนคุณนะครับคุณได้เก้าสาม นะครับ คือเก้าเนี่ยเป็นดาวดาวความเชื่ออยู่แล้วนะศรัทธาอยู่แล้วทิฏฐิอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็สามเนี่ยคือตัวเรามันถึงตัวคุณอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับคุณจะมีนะครับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เราสนิทสนม นะครับที่เรารู้จักกันที่เราอะไรประมาณนี้เขาก็พร้อมที่นะครับจะผลักดันช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าขอให้คุณมีศรัทธานะครับและมีความเชื่อนะครับเวลาทำงานทำอะไรก็ขอแบบว่าให้ตั้งใจจริงในการทำงานนะคุณก็จะประสบผลสำเร็จนะครับอย่างดีเยี่ยมไม่ต้องห่วงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดันสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีองค์ นะครับเทพสงครามนะไม่ว่าจะเป็นองค์พ่อพระศิวะหรือจะเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับนะ สมเด็จพระนเรศวรพระเจ้าตากสินเนี่ยหรืออะไรที่เกี่ยวเทพสงครามเนี่ยนะคุณบูชานะครับท่านจะช่วยทำให้คุณสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังนะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะเราเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความสำเร็จนะครับแต่คุณต้องกล้านิดนึงนะเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวกล้าแต่ว่ามันเป็นตัวคุณน่ะมันถึงตัวคุณอยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าดีนะส่วนในเรื่องของการงาน นะครับการงานคุณเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า นะก็คือเป็นตัวคุณนั่นแหละ นะครับตัวคุณเองเนี่ยนะครับในสัมพันธ์กับดาวจันทร์ที่มาจากกรกฎเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพของสุภะนะ นะครับแล้วพลังแฝงคือเลขห้าเป็นเรือนการเงินของคุณแสดงว่าการงานคุณเนี่ยจะเข้าหูเข้าตามากเลยทำอะไรเนี่ยนะจะได้รับการผลักดันสนับสนุนคอยช่วยเหลืองานดีงานสำเร็จมีโอกาสอะไรต่างๆเนาะเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยต้องบอกต้องยกให้ชาวราศีพิจิกเลยนะคุณจะโดดจะเด่นจะเฮงจะปังจะประสบผล สำเร็จอย่างดีนะครับก็นะครับยินดีด้วยนะครับขอให้ตั้งใจทำงานนะครับเนี่ย ถือว่าถึงตัวหมดเลยเนาะเนี่ยสุภะก็ตัวคุณนะงานก็ตัวคุณเห็นไหมถึงตัวคุณหมดเลยอันนี้ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะโชคลาภเป็นไงโชคลาภได้แปดศูนย์นะโอ้โห นะครับดาวแปดเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ นะครับนะคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะได้โชคนะครับจากนะครับทะเบียนรถ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคนะครับจากเอ่อ อะไรอ่ะที่เลขที่บ้านนะฮะเลขที่ทำงานนะหรือบัตรประจำตัวอะไรของคุณเนี่ย บัตรทำงานของคุณอะไรประมาณนี้ นะครับก็มีเกณฑ์นะครับเนี่ยตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับดาวแปดเนี่ยนะครับแปดศูนย์เนี่ยมันแปลว่า ความปรารถนา นะครับความปรารถนาแล้วดาวแปดดาวแปดของคุณเนี่ยถือว่าให้คุณมากๆนะครับในวันนี้นะในเดือนนี้เนาะนะครับนั่นก็หมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภมีอะไรก็ประมาณนี้นะครับถือว่าดีนะครับอ่ะปัญหาอุปสรรคนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับปัญหาต่างๆเนี่ยได้คู่เขาเรียกว่าได้คู่ธาตุนะครับความ ปัญหาเนาะนะในเมื่อได้คู่ธาตุเนี่ยนะครับอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องอะไรเนาะนะครับคุณก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับคุณจะมีคู่สัญญาคอยช่วยเหลือคุณ นะครับคุณจะมี นะครับเขาเรียกว่า วงศาคณาญาตินะครับนะเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ประมาณนี้นะจะคอยช่วยเหลือคุณนะครับเพราะว่าดาวคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุที่ให้ผลรุนแรงนะถือว่า เป็นภพเรือนเขาเรียกมาจากภพเรือนที่ดีดีกว่านะเพราะดาวศุกร์เนี่ยมาจากคู่สัญญาคุณด้วยดาวพุธก็มาจากเรือนลาภะคุณด้วยเนี่ยอันนี้ถือว่าโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเจอเนี่ยมันก็จะหายนะครับบางทีเราเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยจะมีพวกญาติเพื่อนฝูงอะไรเนี่ยเขาจะพาเราไปรักษาไปอะไรประมาณนี้นะก็ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับถือว่าดีนะครับนะ มรณะความเศร้าโศกเสียใจเรื่องของสุขภาพนะก็ได้คู่มิตรเหมือนกันนะคู่มิตรเนี่ยให้ผลดีนะให้ผลดีเนี่ย เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นก็หมายความว่าคุณจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับนะผลักดันสนับสนุนนะอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับนะก็เรื่องของความกังวลเรื่องของอะไรเนี่ยก็จะได้รับการคลี่คลายมีคนคอยช่วยเหลือนะครับในลักษณะต่างๆอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับได้ห้าสามนะก็อันนี้ก็เป็นคู่สมพลอีกอ่ะ คู่สมพลก็นะครับอันนี้ให้ผลนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่า เขาเรียกว่าไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็จะคอยมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะครับเรื่องเงินนะครับเรื่องปัญหาเรื่องอุปสรรคเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพียงแค่ว่าคุณระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องของสติ นิดนึงอย่าประมาทเลินเล่อหรือทำอะไรโดยขาดความยั้งคิดนะแต่ถามว่ามีคนช่วยไหมมีคนช่วย นะครับเพราะว่าเนี่ยแถวนี้ทั้งแถวเลยเนี่ยนะครับคู่ธาตุคู่มิตรคู่สมพลเนี่ยมีมาหมดเลยนะ นะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับผลักดันสนับสนุนคุณก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะและท่านใดสนใจนะครับที่จะเรียนวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับก็สามารถนะครับติดต่อนะครับเข้ามาเข้ามาได้นะก็หลักสูตรก็แค่สี่ชั่วโมงก็จบแล้วนะครับนะก็ ถ้าท่านใดที่มีวิชาความรู้เรื่องโหรแล้วเนี่ยนะครับก็ซื้อไพ่ไปอย่างเดียวก็ได้เพราะไพ่เนี่ยก็อยู่ที่นะครับ สองพัน ทอนบาทหนึ่ง นะส่วนคนไม่เป็นเนี่ยอาจจะต้องเข้าคอร์สนิดนึงสี่ชั่วโมงก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะก็จะเปิดทุกวันแหละนะครับนะวันละคนนะครับก็จองคิวกันเข้ามาได้นะครับอ่ะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตเก้าฮินดูรอสวัสดีครับ